แมงวันโคตรเยอะ
เราเริ่มทำกับข้าวมันก็มาไง
เออ เอ้ยไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สดใคร
เนี่ยไลฟ์สด กดปุ่มไลฟ์สด
ไลฟ์สดใครล่ะ
ไม่รู้ กดเองเนี่ย เอ้ย ชาวกล้วยโชว์ตัวหน่อย เอ้ย ชาวกล้วยโชว์ตัวหน่อยสิ เออนั่นแหละ เป็นไง เป็นไง อือหือ แฮ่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 จริงจริงจริง ชาวกล้วยบอกสวัสดีดิ เอาพูดไม่ได้เหรอ <laughs> เอ้ยเอ้ยมันใช่อีอี อันนี้คือมาชิโป้ เอาไปไหนไปไหน เอ้ยอย่าตามมาจะถ่ายระยะไกล เอ้ยนั่นแหละ อื้อหือ ชาวกล้วยแนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อย ติ๊กติ๊กติ๊ก <laughs> ไม่พูดอะไรเลย <laughs> แว่ ชะกล้วยแห่ เอ้ยติ๊ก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  ไอตัวนี้เล่นอะไรก็ได้นะ มันไม่ว่าอะไรเลยอืมเอ้ยเอ้ยหมาใช่ หมาเป็นของเล่นชนิดหนึ่ง แงงแงง อืม ติ๊ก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  ตัวตั้ง อาบน้ำแล้วนะเนี่ย <coughs> นี่คือการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ไม่มีอะไรให้ดู ให้ดูแต่หมา เฉาก๊วยครับ เออโชว์หน้าหน่อย เออ นั่นแหละ โคตรไร้สาระเลยว่ะ เออ อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ ออกมาทำไม ว้าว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  อ่าอ่าอ่า ตามมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูหน้าบ้านพี่นะ อืม นี่นะครับ เวลาทำคลิปแล้วบางทีเสียงก็จะดัง ช่วงนี้ดีไม่ค่อยมีรถนะเนี่ย อืม อ่าลดป้ายโฆษณา โชว์หน้าไว้ทีหลัง ไม่รู้จะโชว์ทำไม แวบ เฉาก๊วยนอนอีกแล้วเหรอโอ้โหนอนทั้งวันเลย ลุกขึ้นมาเล่นหน่อยเร็ว เฉาก๊วย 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 เอ้ยเฉาก๊วย สนใจพ่อหน่อย เอ๊ะ นอนทั้งวันเลย อืม เอาละ อันนี้ก็เป็นการลองไลฟ์สดเฉยๆนะอ่ะสำหรับเท่านี้ก็จบก่อน สวัสดีว่าแต่มันปิดยังไงเนี่ย ปิดยังไงวะ เอ เอา แน่ใจไหมว่าคุณต้องการหยุด stream